สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่น้อยสิพาไปจี่ข้าวจี่แบบง่ายๆ สไตล์แม่ใหญ่น้อยให้เบิ่งกันเด้อจ้า เริ่มแรกเฮาก็นำข้าวฮ้อนๆ ที่เฮาส่ายมาใหม่ๆ มาลงก้นจานให้มันได้รูปกลมๆ แนวนี้เด้อจ้า บ่ต้องไปปั้นให้มันฮ้อนมือลวกมือยากค่ะ หลังจากนั้นก็มาเตรียมเครื่องปรุงจ้า นำซอสฝาเขียวมาเทลงไปประมาณ 1 ช้อนครึ่งเด้อค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ แล้วก็ผงชูรสแหน่นิดหน่อย หรือตามใจชอบก็ได้จ้า แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า นำข้าวที่เตรียมไว้ขึ้นย่างด้วยไฟอ่อนๆ เด้อจ้า พอเหลืองก็กลับด้านจ้า ใส่เครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้เมื่อกี้นี่ค่ะ หยอดลงไปทุกช่องเด้อจ้า หยอดลงไปให้ทั่วทั้งแผ่นเลยจ้า มันสิได้นัวทั่วกัน พอข้างหลังสุก เฮาก็กลับด้านมาใส่เครื่องปรุงแบบเมื่อกี้เด้อจ้า ย่างสักพักก็กลับด้านจ้า สุดท้ายเฮาก็มาใส่น้ำมันพืชจ้า จะเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ตามใจชอบเด้อค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อหนึ่งข้างค่ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ แล้วก็พลิกอีกข้างหนึ่งมาใส่น้ำมันเหมือนกันจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดง่ายบ่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องน้อยร้อยเรื่องด้วยเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ